สวัสดีค่ะ ครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ ช่วงนี้ว่างลงคลิปแล้วค่ะ ปิดเทอมแล้วค่ะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่สนิทค่ะ ปิดยังไม่สนิทนะคะ เหลือสามวัน ก็ตอนนี้ วันก่อนเรากล่องสุ่มแต่ยังไม่ได้เปิดนะคะ วันนี้มีพัสดุมาล่วงหน้า จำไม่ได้แล้วว่าข้างในเป็นอะไร เราไปลุ้นด้วยกันนะคะ ไปเลย มาเลยค่ะ ของมาตั้งแต่วันไหนคะตากล้อง
เมื่อวาน
ของมาเมื่อวาน เมื่อวานเรากลับบ้าน
ไปรับเมื่อเช้า
<laughs> ไม่รู้อะค่ะ สั่งมาหลายอย่าง สั่งมาหลายอย่าง ของกินบ้างของใช้บ้าง จำไม่ได้ว่าอันนี้คืออะไรค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยากจะอ่าน ชอบเซอร์ไพรส์ข้างใน อืม <laughs> ให้ทายค่ะ ว้าว อืม อันนี้หลุดอ่ะ หลุดหนึ่งอัน แปลว่าโดนโยนแน่เลย นะคะ ขนส่ง หลุดอ่ะ หลุดเปิดไม่ดีหรือเป็นอะไร แต่เขา เขาบอกว่าเขาเคลมให้ นะคะ เป็นไฟค่ะ ไม่น่าหลุดแรงขนาดนี้ อ่า ใส่ไงคะ
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวคุณบาบอกวางไว้ก่อน ปี้ วันนี้แม่ไม่ได้ซื้อของกินนะคะ ซื้อไฟค่ะ ไฟ จะมีสายชาร์จให้ด้วยนะคะ ไฟรุ่นนี้ คือแบบเรามีพื้นที่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ข้าวของเสียหาย เรามีไฟแสง อ่า แสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์หนึ่งดวงนะคะ แล้วก็ <laughs> เป็นของกิน แล้วก็เราก็จะมีอันนี้ของเล่นใหม่นะคะ มีอุปกรณ์การชาร์จไฟนะคะ แล้วก็อันนี้มีสายเกี่ยว แป้งแป้ง เดี๋ยววันหน้าเราจะไปรีวิวกันนะคะ สายชาร์จนะคะ สายชาร์จ มันจะต้องชาร์จไฟอยู่ได้ หกถึงแปด ชั่วโมง ตามที่เขารีวิวมานะคะ หกถึงแปด ชั่วโมง พลาสติกเนี่ย หนาด้วย ไม่รู้ว่าแสงโอหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาดูสองแล้วค่ะ เขาจะมีเขียนนะคะ โอเค ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่ไลท์ แต่เป็นแลม สาย อันนี้โอเค แต่เขาบอกว่าให้ลอง ถ้าไม่ติดเคลมได้ น่ะ หลุดอีกแล้ว สองแล้วนะ สองแล้วนะ หลุด สองแล้ว อันนี้เอาไปบอกเขาได้ ถ้าอันที่หลุดให้เป็นคลิปดูแบบเคลมได้เลย เรามีวิดีโอนะคะ อันนี้ อันที่สี่ อ่ะ หลุดอีกแล้ว ได้ของมาเฟลมากเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรารอรีวิว อันนี้คือการ ออกมาดูเปิดพัสดุดูซิว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ สภาพ ดีหนึ่งอัน วัววัวดีอยู่สาม นะคะ อันนี้ ดี อันนี้เฟล เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดเราประกอบเสร็จแล้วว่ามันก็ไม่มีปัญหานะคะ เราก็จะไม่มีปัญหากับสินค้านะคะ เราจะไม่คืนเขา แต่ถ้ามันมีปัญหากับสินค้า เราก็จะคืนค่ะ เพราะว่าเขาเคลมให้ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ เป็นไฟที่ให้แสงสว่างอย่างนี้ ที่อยู่ใต้ต้นไม้ของเรานะคะ ชาร์จไฟแล้วก็เราสามารถไปนั่งเล่นได้นะคะ มันจะมีการชาร์จ เราเสียบของโทรศัพท์นะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ เรามีใต้ต้นไม้นะคะ มีโต๊ะอยู่ เราไม่อยากเสียบชาร์จไฟ เราก็ต้องใช้อย่างนี้ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน ในเรื่องของการรีวิวสินค้าของเราในช่วงกลางคืนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ happy ค่ะแม่ happy ก็บ๊ายบายด้วยนะคะรอ บ๊ายบายบ๊ายบาย goodbye goodbye bye bye บ๊ายบาย ซนมาก ซนมาก